สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ 23 กรกฎาคม พศ 2566 ค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขปู่สำนักสงฆ์เนาะค่ะงวดวันที่ 31 กรกฎาคม พศ 2566 ค่ะ มาเบิ่งมาฟังน้ำกันเนาะค่ะว่า ปู่ จะฝันว่าจังใดเนาะค่ะ จะเน้นให้ตัวใด เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
กราบนมัสการครับปู
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ้าวเจริญพรสาธุ
ครับจังไหนปูคือมีแต่สุยแต่ปู
จักเดี๋ยวว่าฝันว่าเห็นรถ
อืม อ่า
ว่าเขาก็บ่ตีเนาะก็รถแต่ว่าแต่รถแต่ว่าฝันว่าจะได้ขับรถก็ตีแต่ว่าแต่มักอยู่72
อ่า
72แล้วว่าฝันว่าจะขับรถก็เลยว่าแต่สิลงมา71บ่มันลงบ่แวมันลงมา62แล้วน่าจะว่า62ซะน่าสิว่าเนาะว่าฝันว่ามันจะบ่ลดแต้มหนึงบ่ก็ว่าอยู่เนาะ
อ่า อืม นาน ปูกับมีแต่ว่าฟันเลย71 มาโค้งสุดท้ายกับ71เลยปู
71 เลยเนาะ เจ็ด ก็เคยคิดว่ามักอยู่เลยเนาะ
<laughs> อ่า ฝันมาลดจาก72ลดมา71หมูบ่ลด
เออ รถ ฝันเห็นว่าจะได้ขี่รถเลขเกินให้ก็ไปก็ 72เนาะก็ว่ามัก 72มันก็ลดลงมาแต้มมันก็ลดแต่ 6 มันบ่ลด2 มันลดทั้งหน้าเว้ยลงเนาะ
อืม 72 ลดบ่ลดบ่ลดทั้งหน้า ปูไปลดตะหนึ่งจาก 72 71มาโค้งสุดท้ายปูกับว่า 71 7117
เออ โอ้เดี๋ยวเราว่าผิดรถ รถผิดหม่องก็เด้อดอกว่า
<laughs> เอาหมดดิ
เป็นจั่งใดเนาะไม่ออก FC โชคมันบ่เนาะ
เอา จังไหนปูไอ้คือว่าจะนั่น
โอ้ก็
ต่อศาลา
ปู่ก็ว่าจากต่อทั้งหลังกันล่ะแต่ว่ามันก็จักสิจั่งใดล่ะก็ให้โชคให้ลาภไม่ออกก็บ่โชคบ่หมานอยู่นี่ล่ะ
ครับ <laughs> มันก็ยังขาดอยู่เนาะปู
เออก็ขาดได้อยู่นั่นล่ะขาด
พ่อไอเห็นปูว่าพ่อเห็นเป็นที่จอดไม่ออกมอไซค์บ่ปู
เออเนี่ยจอดไม่ออกยาม
หลบแดดหลบฝน
ฝนตกนี่ล่ะฝนตกมันก็บ่มีหม้องจอดยามไม่ออกมาจำพรรษายามไม่ออกมาวัดมาวานี่ล่ะ
พี่น้อง อ่า ศาลาปูศาลาน้อยๆดอกท่านผู้ชม
ศาลาน้อยๆนี่ล่ะ
นะครับศาลาน้อยๆของปู
หากสิขอนำไม่ออกเพิ่นก็คือว่าล่ะแรงศรัทธานำไม่ออกก็ผู้ละ10บาท20บาทมันก็บ่พอง่ายแล้วก็เลยว่าจะขอนำไม่ออก FC เฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เอานะพี่น้องเนาะ
อันว่าผู้โชคหมานผู้ใดโชคหมานก็ซอยปู่แหน่แต่ผู้บ่โชคหมานก็ซอยปู่คือเก่าหั่นล่ะเออเออ
เนาะปูเนาะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ปู่ก็จักว่าได้เนาะก็ว่ารถอยู่นี่มันก็จักสิคาใจก็จักใจจัง มันก็จักเออก็ธรรมดาแหละแนวมื้อนี้เนาะแนวการเสี่ยงโชคเนาะมันก็บ่แม่นแนวเห็นรถเนาะ
เอาพี่น้องนะครับเอา
เออปู่
FC สายบุญเฮาเนาะท่านผู้ชม
นี่ก็ขอ FC สายบุญเฮานั่นล่ะ
หาผู้ใดอยาก
เออ อืม
จะซอยเฮ็ดซอยสร้างน้ำปูเด้อพี่น้องเด้อเอางวดนี้เป็นจังไดปู
งวดนี้ก็ จักสิเป็นจั่งใดดอกแต่ว่าก็ฝัน คือจั่งแต่พู้นล่ะแต่ต่องวดพู้นล่ะ
ครับ
ก็ฝันว่า คือจั่งแม่ออกญาติโยมมื้อนี้ล่ะเขาเจ้าสิโอนอิหยังล่ะโอนเงินโอนหยังโอนหยังเข้าในบัญชีเอาเข้าในโทรศัพท์ให้นี่ล่ะ
โอนเข้าในโทรศัพท์
ก็เลยเจ้าของก็เลยจักมันเข้ารึมันบ่เข้าคั่นดอกว่าความหมายว่า
ครับ อืม
มันเข้ารึมันบ่เข้าบุแล้วบัดนี้ ก็เลยฝันเกี่ยวไม่ออกแล้วไม่ออกก็เลยว่าเอามานี่ข้อยสิเฮ็ดให้ว่าซั่นเลยว่ามันถ้ามัน
ครับ
แต่ว่ามันเข้ามันก็ขึ้นหน้าจอตัวซั่นไม่ออกเพิ่นว่า
อืม
อืมค่ะ
ไม่ออกก็สิมาเฮ็ดให้กัน ไม่ออกก็ไม่ออกอยู่ในนี่ล่ะไม่ออกอยู่ในวัดนี่ล่ะ แต่ก็บัดมาเพิ่นก็มาก็มานั่งเฮียงกันลอกซองนี่น้องกับเอื้อยเพิ่น ผู้เอื้อยก็นั่งทางหน้าแต่ว่าผู้เอื้อยก็ถามว่าเดี๋ยวมาข้อยสิเฮ็ดให้ว่าซั่นผู้เอื้อยว่า
อืม
ผู้น้องก็มานั่งเฮียงเอื้อย ก็เลยว่าฮ้วยจะไม่ออกนั่งเฮียงกันลองซองสิคันบ่เป็นเลขโทรศัพท์มันก็สิบ่24มันก็เข้ากันกับเลขโทรศัพท์พร้อม
อืม
อืม
แม่ออกสองคนก็24ดิตีเนาะ
ค่ะ
เพิ่นสิตี44อยู่บ่แม่หมู่ว่าแต่ตี44ต่อ
อืม
<laughs>
44นี่ มันสิบ่ใครมาความหมายมัน
อืม
ค่ะ
แต่ก็เลยว่าตีว่า24ไม่ออก2บัดนี้ก็เลยว่า
สอง
มันก็เลยเข้ากันกับเลขโทรศัพท์ด้วยบัดนี้
อืมเด็กก็
เลขท้ายโทรศัพท์ก็247ด้วยบัด
ครับ
อืม
อืม
มันก็เลย ก็ว่า นี่ล่ะก็ว่ามันสิเป็นจั่งใดรึว่ามันสิ มาข้อยสิเฮ็ดให้ว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
เจ้าเฮ็ดบ่เป็นเนาะมันก็บ่ขึ้นเจ้ามันก็บ่ขึ้นถ้ามันเข้าถ้ามันคือจั่งเขาเจ้าโอนอิหยังเข้ามาจั่งซี้ถ้ามันเข้า
ส่งหยังมาในโทรศัพท์จั่งซี้บ่
ส่งนั่นเข้ามาในโทรศัพท์มันก็ขึ้นมันก็ขึ้นโชว์หน้าจอตั่วว่าซั้นแม่ออกว่า
ปู อืม ครับ
ก็เลยฮ้วยเอาเฮ็ดให้แหน่ซั้นดอกว่า
อืม
ก็เลยว่าฮ้วยแต่ว่ามันสิบ่แม่นเลขโทรศัพท์บ่
อืม จะเป็นเลขตกงวดที่แล้วบ่ปูหรือจังได
จัก
24ก็เป็นเลขมายากนี่พี่น้องเป็นเลขออกยากนะครับเนาะ
ฮ้วย
<laughs> เอาให้ปูเขียนให้ นะครับ
24มันสิบ่41บ่เขาคือจั่งว่า41
<laughs>
เอาตัวฝันนี่ล่ะเนาะ
ค่ะปู่
เอาตัวนี้ล่ะปู
ตัวฝันนี่ล่ะมัน
ครับผม
ประทามันก็ไม่ออกก็ประทาไปนอนฝันประทาฝันว่าได้ขี่รถขี่เรือก็มันลดลงมาก็ลดลงแล้วมันถูกเลยล่ะ <laughs> ลด
ค่ะ
นี่ล่ะก็หม้องสิว่าสิเฮ็ดก็หม้องนั่นล่ะหม้องบ่าวเฒ่าไปถ่ายเบิ่งนั่นล่ะ
ครับ อ่า
ก็ว่าจะเฮ็ดอยู่ล่ะแต่ก็เลย ก็ความหมายก็จักอายขออยู่นั่นล่ะมันก็บอกบ่ถูกติ
เปิดได้บ่ปูเปิดทั้งผลก็ได้ทั้งอันใหญ่ก็ได้ ทั้งอันน้อยมันแน่น
โอ้ก็บอกบ่ถูกเนาะคันบอกถูกฮ้วยคันบอกถูกซุงวดซุงวดก็ดีนั่นอยู่แล้วเนาะ
ครับปู
โอ้ใส่แว่นตานี่บ่เห็นหุ่งอยู่อีกนี่นะ
มัก24ดิปู เอานะครับ
ก็บ่แม่นว่า มันก็บ่แม่นว่าอันนั้นดอก
เขียนนะครับ
บ่าวเฒ่าบ่แม่นว่ามักดอกมันความหมายว่ามันฝันมาจั่งซั้นแหม
ปูที่พักสงฆ์ปูวันนี้ งวดวันที่31ปู งวดที่แล้วปูให้72พี่น้องให้คัก71บ่ได้ลดเป็น62นะปูเนาะบ่ได้เขียนให้ 30 31ปู31กค
แม่น ก็ว่าแต่ว่ามันสิลดก็เว้ากันอยู่เนาะว่ามันสิบ่ลดบ่เลข
ครับ
ลดก็ซั่นไปลดแต่ตัวทางตัวทางหลังบัดนี้
อ่า ครับ
ทางหลายน่าสิลดตัวทางหน้าซะเนาะ
ครับ
งวดนี้เอาเลขโทรศัพท์แล้วให้ตรงๆโลด
247ก็ตัดไอ้หกประตูเพิ่นนำในเด้อปู
เอาสองประเอาสามสองประตูไปยัง
หกประตูเพิ่นไปนำได้ปู 2447
เอาซ้ำหนึ่งมายัง
ซ้ำนี่อันนี้บ่ตัดใส่ให้นำบ่ปูมันจะบ่ครบสูตรเด้
เตะมันจะบ่ครบสูตรบ่
เขียนต่อให้ครับผมก็ได้ปูพักทั้งใต้ไปให้ปูเขียนให้นี่ให้เพิ่น
เนาะ
ครับ เอา เดี๋ยวปูเดี๋ยวผมเปิดด้านนั้นให้ ปากกาหัวมันจะไงจะเขียนอันนั้นปู อืม อืม อ๋อวันนี้วงให้เลยบ่ปู
แม่น ไม่ออกสองคนเนาะ
<laughs> อืม
เพราะสองต่อเลขโทรศัพท์นี่มันก็เป็น247เลขโทรศัพท์
อืม ขีดเส้นใต้เพิ่นนำในปูตัวสามตัวปูสีแดง
ต่อ
นั่นล่ะปู <laughs>
แล้วหมายเลขโทรศัพท์4ได้ทั้งหน้านี่
ครับผม
อันผู้ใดอยากร่วมทำบุญ
ครับปู
นำปู่ก็อยากอะไรก็ เด้อไม่ออกเอ้ยหมายเลขบัญชีก็เดี๋ยวบ่ถึงเลขก็ทำบุญ หลวงพ่อหลวงปู่ก็บ่มีผู้ใดล่ะก็มีแต่ขอแรงศรัทธาจากแม่ออก FC นั่นล่ะ
ครับไอ้
ซอยปู่แหน่
สร้างศาลาไอ้ต่อเพิ่ง
ต่ อเทิบออกไปซื่อดอกพอได้หลบฝน
ต่อเทิบ พอได้หลบฝน
หน้าฝนนี่ไม่ออกเพิ่นมาจำศีลเพิ่นมาน่ะมันก็บ่มีหม้องมอไซค์จอดแหม
ครับ
ฝนตกแล้วก็บ่มีหม้องรถจอด ก็เลย จะเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้เราสิขอไม่ออกว่าซั่นก็
<laughs>
ขอแผ่ไม่ออกเด้อผู้ละ20พอได้ไปประชุมนี่ยังจมอยู่มื้อเช้านี่
อ่า
ก็เลยอยากขอไม่ออก FC เฮานั่นล่ะผู้โชคผู้หมาน
อ่า
นี่ล่ะมันก็ โตโชคโตหมานก็เลยปู่ก็แฮ่งอยากให้โชคหมานทุกงวด
หางอยากให้ถึงน้ำปูเนาะ
แฮ่งอยากให้ถูกมันสิได้ไดบุ
เอา นะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เข้าพรรษาบัดทาโชคหมานหมดนั่นล่ะ
ปูว่าพ่อได้จอดหลบแดดหลบฝนครับญาติโยมเพิ่นมาวัดมาจำศีลช่วงเข้าพรรษาพี่น้องจะท่านบ่ละปูคือจะเข้าพรรษาแล้ว
ถ้าทำบุญแล้วก็เลย โอ้ยเข้าพรรษาก็เฮ็ดนำก็ได้ดอกเฮ็ดบ่เกินมันก็เฮ็ดแต่มันมีปัจจัยมันก็เฮ็ดบ่เกิน
อ่า มันบ่ได้ใหญ่เนาะปูเนาะต่อเพิ่งออกไปก็จะเป็นสังกะ
แม่นเสาเฮาก็ มีเสาก็หากญาติโยมเขาจะบ่กลหลุมแค่เสาสี่ต้นเฮาก็เฮ็ดเทิบลงไปซื่อแหม
อ่า โอ้ เอาท่านผู้ชม
ค่ะปู่
ก็มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดมื้อสองมื้อก็แล้ว
ครับผมเอาท่านผู้ชมนี่ครับ
แต่ว่ามันนั่งเสียอย่างเดียวมันขาดแต่ตัวเดียวนี่ล่ะ
<laughs> เอาพี่น้องนะครับเนาะนี่ครับผมปูที่พักสงฆ์นะครับท่านผู้ชมครับโทรศัพท์
ตาเลขตัวฝันว่าไม่ออกมันนั่งยืนนั่งเฮียงกันนั่นก็ว่ามันสองที่นี่ล่ะควบตัว
ไม่ออกสองคน
ไม่ออกสองคน
ครับผม
พี่กับน้อง
สองคนนะครับท่านผู้ชม247 2447 27พี่น้อง ครับเนาะเอา ครับพี่น้องสาธุสาธุกับ FC แฟนคลับทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากซอยปู <laughs> ปูว่าก็เอานะครับท่านผู้ชม
เอา เรียกว่าปู่ก็นั่นล่ะหมายเลขบัญชีปู่ก็
ครับผม
ผู้อยากทำบุญนำปู่ก็หมายเลขบัญชีนี่ล่ะก็โอนเข้ามาโลด
ครับเอาท่านผู้ชม
ปู่ก็ขอขอบบุญขอบคุณก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้โชคให้หมานสุขทุกคนล่ะ FC ก็เลยบ่ทำผู้ทำก็ให้บุให้โชคคือเก่าล่ะผู้บ่ทำก็ให้โชคคือเก่าล่ะเนาะ
ได้โชคคือเก่าเนาะปูเนาะส
ค่ะ
สา
าธุ
สาธุ
ธุอยู่ดี
ครับผม
ค่ะปู่
มีแรง
เอาพอกัน